ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ต้อมชาแนลชวนมาทำหน่อไม้ผัดไข่นะครับเมนูง่ายๆเมนูบ้านๆนะครับมาดูวัตถุดิบกันนะครับ นี่ครับไข่ไก่และไข่เป็ดนะครับแล้วก็พริกแดงหน่อไม้นะครับ ใบโหระพานะครับแล้วก็ผักชีนะครับ แล้วก็กระเทียมรากผักชีนะครับ ครับนี่ก็ส่วนประกอบนะครับผมเดี๋ยวจะ มาแนะนำวิธีการทำนะครับง่ายๆนะครับง่ายๆนะครับ ดูไปตามคลิปนะครับ ให้คลิปมันเล่าเรื่องได้ด้วยนะครับ ประการแรกเลยนะครับเราล้างหน่อไม้ด้วยเกลือเสร็จนะครับ 2-3 น้ำนะครับยังไม่พอนะครับเราก็มาต้มด้วยน้ำเปล่านะครับ ต้มให้เดือดสัก5 นาทีนะครับเพื่อชะล้างสิ่งสกปรกและสิ่งปนเปื้อนออกไปนะครับ หน่อไม้ก็จะไม่มีกลิ่นนะครับ ทานได้สบายนะครับผม ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรนะครับ จากนั้นเราก็ มาโขลก สามเกลอนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับโขลกพอหยาบนะครับจะได้ยินเสียงโขลกเบาๆนะครับ ได้อรรถรสนะครับผมทำให้น่าอร่อยนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมวัตถุดิบอีกนะครับ ครับตอกไข่ไว้นะครับทั้งไข่เป็ดไข่ไก่นะครับเหตุที่ใส่ไข่เป็ดด้วยเพราะว่าเพิ่มสีสันนะครับความมันหน่อยๆนะครับ นี่ครับเตรียมเรียบร้อยแล้วครับเครื่องปรุงนะครับพริกแดงก็หั่นเฉียงไว้นะครับแล้วก็ ผงปรุงรสน้ำตาลทรายนะครับเด็ดใบโหระพาเรียบร้อยทุกอย่างล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องปรุงก็ เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับก็มาตั้งกระทะน้ำมันกันนะครับครับเดี๋ยว ครับใส่รากผักชีกระเทียมไปนะครับพร้อมกันนะครับเขาเรียกว่าสามเกลอนะครับแล้วก็ใส่กระเทียมไปด้วยนะครับที่บ้านผมชอบทานกระเทียมเยอะนะครับ ใครที่ไม่ค่อยชอบก็ใส่น้อยนะครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อยครับเจียวให้เหลืองนะครับผม หอมนะครับขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะมีเสียงชูชาชูชานะครับของไฟครับกระทะนะครับ เพิ่มอรรถรสในการรับชมด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ดูไปตามขั้นตอนนะครับให้คลิปมันเล่าเรื่องไปนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปนะครับปล่อยไว้เลยนะครับ ปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ เอาปลายแหลมๆเจาะที่ไข่แดงนะครับผม นะครับค่อยๆดันหน่อยนะครับ เหตุที่ทำอย่างนี้เพราะว่าจะทำให้ผัดออกมาน่าทานนะครับแล้วก็ไข่เป็นก้อนนะครับไข่เป็นก้อนไข่ไม่เละนะครับ ค่อยๆเกลี่ยนะครับแล้วก็ดันๆนะครับ มันจะค่อยๆสุกแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ครับตามไม่ต้องไปขยี้มันนะครับไม่ต้องไปผัดไม่งั้นมันจะเละนะครับ นี่คือเคล็ดลับความน่าทานและทำให้อร่อยนะครับ เพิ่มไข่เป็ดไป1ฟองนะครับ เมนูนี้จานนี้ผมก็ใช้ไข่ทั้งหมด4ใบครับไข่ไก่3ไข่เป็ด1นะครับ หอมนะครับหอม ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะครับหน่อไม้เมื่อต้มลวกแล้วก็ ทำให้สะเด็ดน้ำนะครับแล้วก็เอามาใส่นะครับ ผมใช้ต้มมานะครับ ใส่พริกแดงลงไปหน่อยครับเพิ่มความเผ็ดนะครับ มีรสชาติที่กลมกล่อมนะครับมีความเผ็ดนิดหน่อยนะครับ ค่อยๆผัดนะครับ ไข่ก็จะเป็นก้อนอยู่นะครับ ใส่เครื่องปรุงเลยครับน้ำมันหอยนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ น้ำปลาหน่อยนึงครับ กะปริมาณนะครับแล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลทรายและผงปรุงรสนะครับอย่างละหน่อยนะครับ ปริมาณผมจะไม่บอกเป็น ก็เรียกว่าขีดกรัมนะครับให้เพื่อนๆกะเอานะครับตามจำนวนวัตถุดิบนะครับที่ใส่ลงไปในกระทะนะครับ แล้วก็รสชาติแต่ละคนแต่ละท่านก็ทานไม่เหมือนกันนะครับ จากนั้นพอสุกเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ใบโหระพานะครับผม เพิ่มความหอมนะครับหรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับใบโหระพานะครับ อันนี้คือตามสูตรของผมนะครับ เพิ่มความหอมและความอร่อยไปนะครับแล้วก็อบไว้นะครับเปิดฝาหม้อขึ้นมาก็ สุกทั่วถึงกันแล้วนะครับ ครับผมเตรียมแล้วครับเตรียมจานเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็จะตักขึ้นแล้วครับ ชิมรสชาติเป็นที่น่าพอใจแล้วครับอร่อยครับอร่อย เพื่อนๆลองทำทานกันนะครับ นี่ผัดให้ดูนะครับ จะเห็นว่าไข่ก็เป็นก้อนนะครับผม ตักใส่จานนะครับน่าทานนะครับควันฉุยเลยครับ หอมไปถึงบ้านเพื่อนๆเลยนะครับ ครับก็มาทำทานกันนะครับภายในครอบครัวนะครับ สะอาดสะอาดนะครับ ครับทานแบบไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าทั้งล้างด้วยน้ำเกลือนะครับหน่อไม้ล้างด้วยน้ำเกลือ 2-3 น้ำแล้วก็เอามาต้มน้ำเดือดอีก ก็จะหายกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่นของหน่อไม้เพราะว่าทั้งดองทั้งอะไรมันมีสารปนเปื้อนอยู่นะครับ ครับอร่อยครับน่าทานนะครับ ชวนเพื่อนๆทำทานกันนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามต้อม ชาแนล53กินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับสวัสดีครับ